你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน อาร์ ที ไอ
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Rti Thai ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti Thai กับดิฉันจันเจนเหล่าชื่อค่ะสำหรับในคาบเรียนวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่บทที่สามสิบสามของสนทนาภาษาจีนกลาง หนึ่งพัน คำบทที่สามสิบสามธนาคาร第三十三课银行เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第三十三课银行。
我想在银行开一个户头，手续麻烦吗？
手续很简单，您要开哪种户头呢？
我要开一个储蓄存款的户头。
是要活期的呢，还是定期的呢？
活期的，存款提款比较方便。
您只要带身份证和印章去就可以了。
要不要填什么表格呢？
要填一些表格，另外还得存点钱在户头里。第三十三课银行บทที่สามสิบสามนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนาคารค่ะไปทำธุรกรรมที่ธนาคารนะคะ我想在银行开一个户头手续麻烦吗ฉันอยากจะเปิดบัญชีที่ธนาคารขั้นตอนยุ่งยากไหม我想在银行银行แปลว่าธนาคารนะคะ开一个户头户头ในที่นี้ก็หมายถึงบัญชีธนาคารค่ะ开一个户头เปิดบัญชีธนาคารที่ธนาคารนะคะ手续麻烦吗手续ในที่นี้นะคะเราจะแปลว่าขั้นตอนก็ได้ค่ะขั้นตอนยุ่งยากไหมนะคะ麻烦吗มีความยุ่งยากหรือเปล่าหรือว่าเราจะแปลว่าธุรกรรมก็ได้นะคะธุรกรรมเนี่ยมันมีความยุ่งยากไหม手续麻烦吗手续很简单您要开哪种户头呢ธุรกรรมขั้นตอนง่ายมาก คุณต้องการเปิดบัญชีประเภทไหน手续很简单นะคะ ขั้นตอนง่ายมากๆ ไม่ได้ยุ่งยาก您要开คุณต้องการเปิด哪种户头哪种户头户头แปลว่าบัญชีธนาคารนะคะ哪种ก็คือแบบไหน哪种户头อยากเปิดบัญชีธนาคารแบบไหนล่ะ我要开一个储蓄存款的户头ฉันต้องการเปิดบัญชีออมทรัพย์储蓄存款นะคะ存款คือเงินฝากค่ะ储蓄ก็คือเป็นการออมเงินนั่นเองค่ะอยากจะต้องการเปิดบัญชีออมทรัพย์นะคะ开一个储蓄存款的户头户头แปลว่าบัญชีนะคะหรือบางทีเราเรียกว่าจังหู้ก็ได้เช่นกันค่ะจังหู้แปลว่าบัญชีธนาคารเหมือนกันค่ะ是要活期的呢还是定期的呢อยากจะเปิดเป็นแบบกระแสรายวันหรือแบบเงินฝากประจำล่ะหัวชีนะคะในที่นี้หมายถึงเงินฝากกระแสรายวันค่ะหรือว่าเป็นติ้งฉีติ้งฉี存款ก็คือบัญชีเงินฝากประจำค่ะหัว期的存款提款比较方便แบบกระแสรายวันเวลาฝากเงินหรือว่าถอนเงินจะสะดวกกว่าหัวฉีเต๋อก็คือขอแบบกระแสรายวันอยากทำแบบบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน存款ฝากเงิน提款ถอนเงินนะคะ比较方便จะสะดวกกว่าค่ะ您只要带身份证和印章去就可以了เพียงแค่คุณพกบัตรประชาชนกับตราประทับไปก็ได้แล้ว只要带นะคะเพียงแค่พก身份证身份证ก็คือบัตรประชาชนค่ะ印章印章แปลว่าตราประทับนะคะ就可以了แค่นี้ก็ได้แล้วค่ะ要不要填什么表格呢ต้องกรอกแบบฟอร์มอะไรหรือเปล่า填表格表格คือแบบฟอร์มค่ะ填กรอกค่ะกรอกแบบฟอร์มต้องกรอกแบบฟอร์มอะไรไหม要不要填什么表格呢ต้องกรอกแบบฟอร์มอะไรไหม要填一些表格另外还得存点钱在户头里ต้องกรอกแบบฟอร์มนิดหน่อยและยังจะต้องฝากเงินเข้าบัญชีอีกสักหน่อยด้วย要填นะคะ要填ก็คือจะต้องกรอก一些表格แบบฟอร์มสักเล็กน้อย一些ก็คือสักนิดหน่อยนะคะก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ก็คือสักเล็กน้อย另外นอกจากนี้ค่ะ还得存点钱存钱หมายถึงฝากเงินนะคะ存点钱点เนี่ยก็คือสักนิดนึงนะคะฝากเงินเข้าไปสักนิดนึงเข้าไปในไหนคะ户头里存点钱在户头里ฝากเงินเข้าไปในบัญชีสักเล็กน้อยค่ะ มาถึงช่วงที่เราจะทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะ ยังจำกันได้ไหมเนาะ อิงหัง แปลว่า ธนาคารค่ะ อิงหัง ธนาคารนะคะ หู้เถา หู้เถา แปลว่าบัญชีธนาคารค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกคำค่ะ คำว่าจ้างหู้ จ้างหู้ จ้างหู้นะคะ มันหมายถึงเลขที่บัญชีหรือว่าชื่อบัญชีนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเราจะหมายถึงเลขที่บัญชีธนาคารเราก็ต้องบอกว่าอิงหังจ้างหู้ อิงหังจ้างหู้ หรือว่าอิงหังจ้างเฮาก็ได้นะคะ จ้างเฮาที่หมายถึงเลขที่เฮาในที่นี้ก็คือเฮาหมาที่หมายถึงตัวเลขหรือว่าเลขที่ค่ะ อิงหังจ้างเฮาหมายเลขบัญชีธนาคารค่ะซึ่งคำว่าจ้างหู้ยังสามารถใช้ในกรณีอื่นนะคะ หมายถึงชื่อบัญชีค่ะ สมมติชื่อบัญชีอีเมลของคุณอะไรแบบนี้เนาะ 你的 email 账户 อีเมล账户นะคะ ชื่อบัญชีของอีเมลของคุณเนี่ยชื่ออะไรอะไรแบบนี้ค่ะ คำถัดมานะคะ คำว่า手续手续หมายถึงขั้นตอนการดำเนินธุรกรรมนะคะ การดำเนินการอะไรแบบนี้ค่ะ手续手续麻烦吗手续麻烦吗ขั้นตอนยุ่งยากไหมคะ麻烦吗มีความยุ่งยากไหม แต่ถ้าเราหมาฝันนะคะ ถ้าเราใช้คำว่าหมาฝันหนิงเหรอก็คือรบกวนคุณด้วยนะคะ ก็อีกความหมายหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ฟังหมาฝันหนิงเหรอรบกวนคุณด้วยค่ะ麻烦您在这里签名รบกวนคุณช่วยเซ็นชื่อตรงนี้ค่ะ麻烦您在这里签名รบกวนคุณช่วยเซ็นชื่อ签名เซ็นชื่อตรงนี้นะคะ นอกจากนี้手续ยังมีอีกคำหนึ่ง手续费手续费费คือ费用ที่แปลว่าค่าใช้จ่าย ดังนั้น手续费หมายถึงค่าธรรมเนียมค่ะ手续费นะคะ简单简单ง่ายมากๆเลยค่ะ简单ง่ายนะคะ手续很简单ขั้นตอนการทำธุรกรรมเนี่ยง่ายมากค่ะ手续不麻烦ก็ได้นะคะ不麻烦คือไม่ยุ่งยากค่ะ手续不麻烦ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก หรือว่าคำว่า简单นะคะ这道菜很简单เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ这道菜很简单这个问题很简单ปัญหานี้ง่ายมากๆนะคะ这个问题很简单ค่ะมาต่อกันกับคำว่า储蓄存款บัญชีออมทรัพย์นะคะ储蓄存款บัญชีเงินฝากออมทรัพย์储蓄เนี่ยแปลว่าการออมเงินค่ะ เก็บเงินออมเงินนั่นเองนะคะ存款ฝากเงินค่ะ存款ฝากเงิน หรือว่าถ้าตรงข้ามกับ存款ที่ถอนเงินนะคะ เราเรียกว่า提款提款ถอนเงินค่ะ提款ยกตัวอย่างเช่น我要去银行存款我要去银行存款ฉันจะไปฝากเงินที่ธนาคาร我要去银行ฉันจะไปธนาคาร存款ฝากเงินนะคะฉันจะไปฝากเงินที่ธนาคารนะคะเราจะต้องเอาสถานที่มาก่อนนะ我要去银行ฉันจะไปธนาคาร存款ไปฝากเงินค่ะ我要去银行提款ฉันจะไปถอนเงินที่ธนาคารค่ะ我要去银行提款จะไปถอนเงินที่ธนาคารหรือว่าในภาษาไทยนะคะบางทีเรามักจะติดปากพูดคำว่าฉันจะไปกดเงินใช่ไหมคะไปกดเงินตู้ เอ ที เอ็ม อะไรแบบนี้แต่ว่าในภาษาจีนนะคะเรามักจะใช้คำว่า我要去领钱ไปเอาเงินออกมาค่ะไปนำเงินออกมาไปกดเงินนั่นเองค่ะ我要去 เอ ที เอ็ม 领钱ฉันจะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม我要去 เอ ที เอ็ม 领钱นะคะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ค่ะพูดถึงเรื่องนี้ทีไรนะคะมีเรื่องขำๆจะมาเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ฟังในสมัยที่เจินมาไต้หวันใหม่ๆใช่ไหมคะก็จะไปกดเงินค่ะแล้วก็พูดเป็นภาษาจีนนะคะแต่ว่าแปลจากไทยมาเป็นจีนค่ะก็บอกว่า我要去按钱按钱ที่แปลว่ากดเงินนะคะ按เนี่ยก็แปลว่ากดเนาะ我要去按钱ปรากฏว่าเพื่อนชาวไต้หวันฟังไม่เข้าใจนะคะว่าอะไรคือ按钱อะไรคือกดเงินเขาก็เลยบอกว่าอ๋อ你要去领钱คุณจะไปกดเงินใช่ไหมก็เลยจำได้ขึ้นใจเลยนะคะคำนี้领钱ค่ะมาต่อกันนะคะคำว่าเปียวเก๋อเปียวเก๋อแบบฟอร์มค่ะเปียวเก๋อ要填表格吗ต้องกรอกแบบฟอร์มไหม要填表格吗ต้องกรอกแบบฟอร์มไหมนะคะ表格ช่วงนี้เรามาดูรูปประโยคที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะคุณผู้ฟังสมมุติว่าเราอยากจะเปิดบัญชีธนาคารในไต้หวันค่ะ我想在台湾开一个账户我想在台湾开一个账户ฉันอยากจะเปิดบัญชีธนาคารในไต้หวันนะคะ我想在台湾开一个账户ฉันอยากจะเปิดบัญชีธนาคารในไต้หวัน手续麻烦吗ขั้นตอนยุ่งยากไหม手续麻烦吗ขั้นตอนยุ่งยากไหม要准备什么ต้องเตรียมอะไรบ้าง要准备什么ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ台湾人准备身份证和印章คนไต้หวันเนี่ยอาจจะต้องใช้身份证บัตรประชาชนนะคะ和印章印章คือตราประทับค่ะในไต้หวันไปเปิดบัญชีธนาคารต้องใช้ตราประทับนะคะที่สามารถไปสั่งทำตามร้านต่างๆเป็นชื่อของเราในชื่อภาษาจีนนะคะ印章身份证บัตรประชาชนค่ะ外国人要准备居留证护照和印章คนต่างชาตินะคะก็จะต้องเตรียม居留证บัตร เอ อาร์ ซี บัตรถิ่นที่อยู่ค่ะ护照护照หนังสือเดินทางนะคะ和印章印章ตราประทับค่ะต้องใช้ตราประทับเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดมานะคะ我要提款请问提款单在哪里ฉันต้องการถอนเงินขอถามหน่อยค่ะว่าใบถอนเงินอยู่ตรงไหนคะ我要提款ฉันต้องการถอนเงินนะคะ提款ถอนเงิน提款单ใบถอนเงินค่ะ提款单在哪里ใบถอนเงินอยู่ตรงไหนคะหรือว่าถ้าอยากฝากเงินนะคะเหมือนกันเปลี่ยนคำว่า提款เป็น存款存款แปลว่าฝากเงินค่ะ我要存款请问存款单在哪里ฉันต้องการฝากเงินขอถามหน่อยค่ะว่าใบนำฝากเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ存款单นะคะใบนำฝากค่ะ ก็จะต้องกรอกข้อมูลนะคะต้องเทียนเปี่ยวเก๋อก็คือกรอกข้อมูลใน存款单ในใบนำฝากค่ะในบางครั้งนะคะเมื่อเราไปธนาคารนะคะเจ้าหน้าที่อาจจะถามว่า您要办什么手续คุณต้องการทำธุรกรรมอะไร您要办什么手续นะคะต้องการทำธุรกรรมอะไรคะแล้วเราจะเปิดบัญชีธนาคารนะคะเราก็พูดง่ายๆได้เลยนะคุณผู้ฟัง我要开户我要开户ก็หมายถึงฉันต้องการเปิดบัญชีธนาคารค่ะง่ายๆแบบนี้ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะคะนอกจากนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าการเปิดบัญชีธนาคารในไต้หวันโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะมีความยุ่งยากพอสมควรค่ะเพราะว่าอีกนัยหนึ่งก็เป็นการป้องกันการฟอกเงินค่ะอย่างไรก็ดีอย่าลืมโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับธนาคารที่เราต้องการจะไปเปิดบัญชีนะคะสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้ลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ